สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ในช่องของ Ninetechno Channel นะครับ มีการสอนการใช้ AI Image Generator เอาไว้หลายตัว ไม่ว่าจะเป็น Leonardo Adobe Firefly หรือแม้กระทั่ง Recraft AI นะครับ มีคำถามเข้ามาจาก FC เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ว่าถ้าหากต้องการที่จะชำระเงินเพื่อใช้งาน AI Image Generator ต่างๆ เหล่านี้เพื่อใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ ตัวไหนคุ้มค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะนำ AI ที่ผมเคยสอนเอาไว้ใน Channel เนี่ย เอามาตีแผ่ให้ดูทีละ 1 ตัว แล้วคุณก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าตัวไหนเมื่อชำระเงินแล้วจะใช้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ทาง Leonardo AI กันก่อนนะครับ โดยเราจะดูในแผนการชำระเงินแบบรายเดือน สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือว่าเวลาที่เราจะชำระเงิน เขาจะมีแผนให้เลือก 2 แผน แผนแรกก็คือเป็นการชำระเงินแบบรายเดือนแบบนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะชำระเงินในทุกๆเดือน อยากจะชำระเงินในบางเดือนเท่านั้น ก็เลือกแผนนี้ แน่นอนว่าราคามันก็จะสูงกว่า สังเกตนะ อันนี้ Pay Monthly เนี่ยจะอยู่ที่ 12 เหรียญ แต่พอเราไปเลือก Pay Yearly จะเหลือแค่ประมาณ 10 เหรียญต่อเดือน อันนี้คือทางฝั่งของ Leonardo นะครับ Leonardo เนี่ยเวลาที่เราชำระเงินแล้วแผนเล็กที่สุดที่เราชำระเงิน 12 เหรียญต่อเดือน เราจะได้ 8,500 โทเค็น นั่นหมายความว่าเราจะ generate รูปภาพที่ 8,500 โทเค็นของ Leonardo เนี่ยจะแตกต่างจากชาวบ้านเขานิดนึงตรงที่ว่าเมื่อจำนวนโทเค็นหมดแล้วนะครับ เราก็ยังคงใช้ลักษณะของฟังก์ชันเต็มในการ generate ของแผนชำระเงินได้ต่อไปเพียงแต่ว่าเมื่อหมด 8,500 แล้วในวันต่อไป ก็จะได้ 150 โทเค็นไปเรื่อยๆ แบบ full function นะครับ อันนี้ที่ผมเคยสมัครใช้บริการนะครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราจะไปทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปภาพ เช่นการ upscale หรือการใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะโดนหักจำนวนโทเค็นไปด้วย นั่นจะทำให้จำนวนรูปภาพที่เราจะ generate มาใช้งานได้เนี่ยมันลดลงนะครับ อันนี้คือทางฝั่งของ Leonardo แล้วก็ที่สำคัญ Leonardo นะครับไม่สามารถ generate ภาพที่เป็นเวกเตอร์ได้ อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้เอาไว้ เพราะว่าทาง Leonardo นั้น generate ภาพที่เป็น raster นั่นก็คือภาพที่เป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ PNG ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของ Adobe Firefly ทางฝั่งของ Adobe Firefly เนี่ยจะแตกต่าง เขาจะไม่เรียกเป็นโทเค็นแต่เขาจะเรียกเป็นเครดิต เมื่อเราไปเช็คราคานะครับ ถ้าหากว่าคุณสมัครใช้เพียงแค่ Adobe Firefly เพียงอย่างเดียวนะครับ รายเดือนจะอยู่ที่ 30.46 นะครับ รวม VAT เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยกเลิกได้ทุกเมื่อโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม อันนี้เขาเน้นย้ำมาให้เลย ประกอบด้วย 100 เครดิต Generative ต่อเดือน นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถ generate รูปภาพได้ 100 ครั้งโดยประมาณนะครับ ถ้าหากว่าพลาดไปจำนวนรูปก็ลดลงแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเวลาที่เราใช้ Adobe Firefly ในการ generate รูปภาพ แล้วนำไปส่งขายกับ Adobe Stock เนี่ย ผมต้องบอกคุณเลยว่าภาพส่วนใหญ่แล้วจะผ่านนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะขายได้ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคือส่วนที่คุณจะต้องนำมาตัดสินใจเพิ่มเติมนำมาเปรียบเทียบเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่าการใช้งานรูปภาพในเชิงพาณิชย์ของแต่ละบุคคลนั้นก็แตกต่างกันออกไป บางคนก็อาจจะเอาไปหารายได้ออนไลน์ในลักษณะของการเอาไปยิง ad เอาไปทำสติกเกอร์ เอาไปทำเสื้อทีเชิ้ตอะไรประมาณนี้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าผมขายภาพออนไลน์เพียงอย่างเดียวก็อยากจะให้ผ่านง่ายๆ แล้วก็ขายได้ด้วย ยังไงก็ลองพิจารณาตัวของ Adobe Firefly เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า Adobe Firefly เนี่ยถ้าหากว่าคุณใช้ในการ generate รูปภาพเพียงอย่างเดียว อันนั้นก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น Illustrator เนี่ย คือต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม เพราะว่าบริการทางฝั่งของ Adobe เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเขาก็เอา AI เข้าไปใช้ทั้งหมดเลยครับใน Photoshop ใน Illustrator ล้วนแล้วแต่มี Generative AI ทั้งหมดนะครับ และทุกๆ ครั้งที่เราใช้ Generative AI เนี่ย หรือว่าใช้ AI ในการทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะต้องโดนหักเครดิต ซึ่งเขาก็จะมีตารางให้เราดูเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ไปดูเพิ่มเติมเอา อันนี้คือทางฝั่งของ Adobe Firefly มาดูทางฝั่งของ Recraft ครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ถ้าหากว่าเราชำระเงินเป็นรายปีครับ เราชำระเงินอยู่ที่ 20 เหรียญต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าชำระเงินเป็นรายปีนั้นจะอยู่ที่ 25 เหรียญ ซึ่งต้องบอกว่า Recraft น่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่า Unlimited Recraft อันนี้เขาก็น่าจะหมายถึงว่าเราสามารถ generate รูปภาพได้แบบ Unlimited เลยนะครับ แล้วสามารถที่จะ generate รูปภาพในลักษณะของ private ก็คือบุคคลอื่นไม่สามารถเห็นภาพที่เรา generate นอกจากนี้ก็ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือในการ upscale ให้รวมไปจนถึงการ generate รูปภาพได้ครั้งละ 4 ใบ อันนี้ในกรณีที่เราชำระเงิน ตัวของ Recraft เองมีประโยชน์ตรงที่ว่าเขา generate รูปภาพเป็นเวกเตอร์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วทางเลือกทางออกมันจึงมีมากขึ้นนะครับ ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าคุณ จะเอามาคำนวณดูคุณก็เอาตัวเลขในแต่ละ ตัวเลขของแต่ละแผนของแต่ละ AI มาคำนวณด้วยค่าเงินบาท แต่คุณต้องพิจารณาดูดีๆ เพราะว่า บางทีเขาก็บอกรวม VAT บางทีเขาก็บอกไม่รวม VAT เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาข้อความเหล่านี้มาแปลดูด้วย แล้วก็เลือกตามความสมเหตุสมผลนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าตัว Recraft น่าสนใจนะ เพราะว่านอกจากจะทำภาพ raster ได้แล้วยังทำภาพเวกเตอร์ได้อีก แล้วก็ generate ได้ไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้มีคำว่า unlimited แบบนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ดูข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leonardo ไม่ว่าจะเป็นทาง Adobe Firefly หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Recraft AI ผมหวังว่า คุณจะสามารถนำข้อมูลของแต่ละเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ มาประมวลผลแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวคุณเองได้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ